สวัสดีค่ะพี่น้องได้ของฝากอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า ของฝากมะม่วงนะคะมะม่วง ของฝากมาจากเหนือเนาะค่ะที่จริงเพื่อนให้มาหลายอยู่พี่น้องแต่ว่าข่อยกินไปแล้วเนาะข่อยกินแบบ พุ่นละ10กว่าหน่วยพุ่นละพี่น้องข่อยกินไปแล้วนะคะ แต่ว่า มะละกอนะคะ ของฝากจากเหนือนะคะมีมะละกอมี มะม่วงแต่มันบักม่วงอีหยังพี่น้องข่อยบ่ฮู้ชื่อ อันสิว่าโอกล่องบ่เฮ้ยพี่น้องมันก็สิบ่แม่นเนาะค่ะแต่ว่าอันนี้หรือน้ำดอกไม้เนาะน้ำดอกไม้หรือเปล่าพี่น้อง นี่เขาว่ามันเป็นน้ำดอกไม้นะเนาะพี่น้องน้ำดอกไม้พี่น้องคิดว่าน้ำดอกไม้ เนาะ มะม่วงน้ำดอกไม้เหลืองทองนี่เหลืองทองเนาะพี่น้องแต่ว่าอันนี้อาจสิแบบเหลือง สุกแล้วมันจะเขียวเนาะมะม่วงน้ำดอกไม้เขียวเนาะ สิลองอัน ปอกกินอยู่ค่ะพี่น้องจ้า ว่ามันสิแซ่บสิหวานสิหอมบ่ เนาะ ลองปอกข่อยบ่เฮ็ดข้าวเหนียวม่วงดอกข่อยขี้คร้านเนาะพี่น้อง นี่ล่ะข่อยสิลองปอกเบิ่งว่ามันแซ่บบ่ พี่น้องจ้า ลองปอกเบิ่งเนาะ เอานี่เขียวๆนี่แหละเนาะพี่น้องปอกเบิ่งเนาะว่ามันจะอร่อยบ่ ลูกเขียวๆนี่แหละ ลูกเขียวๆลองปอกเบิ่งเนาะพี่น้อง ว่ามันจะเป็นจังไดมันสิแซ่บบ่ จากเหนือมาจากเหนือจังหวัดน่านเนาะค่ะเนาะ หมู่ลูกเขย หมู่ลูกเขยหมู่ลูกสาวเนาะ ขอบคุณนะคะ ลูกโอ ซื้อบักม่วง แม่เราฝากมาเนาะคุณยายอยู่น่านเนาะขอบคุณหลายๆเด้อคุณยาย ขอบคุณนะลูกโอแล้วก็ ลูกน้ำเนาะ สองคนผัวเมีย <laughs> เอามาให้แม่กินเอามาให้ครอบครัว ให้ครัวบ้านนอกกินเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ พี่น้อง ยี่ติ๋มมาลองเบิ่งมันสิแซ่บบ่นะพี่น้องนี่ ปุ้ย แม่ก็ฝากมาให้เนาะเอามาเพิ่นเอามาให้มื้อนั้นอัน น่ะโอเอามาให้ก็บ่ได้อยู่ ซ้ำไปบ้านยายสุวินทวงศ์เนาะค่ะเนาะ เลยแบบนี่ ก็สิปอกมะละกอกินน้ำเนาะพี่น้องเนาะอันมะละกอนี่ ของเจ้าของค่ะแต่ว่าบักม่วงเป็นของเพิ่น <laughs> เพิ่นเอามาฝากเนาะบักฮุ่งน่ะเป็นของเจ้าของเอง ซื้อมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ซื้อมานี่ ลองซิมเบิ่งเผื่อมันอร่อยนะพี่น้องเนาะ ใส่มือเด้อค่ะเพราะมือเลอะแล้ว ลองซิมเบิ่งเนาะพี่น้อง ได้ของฝากนะคะ เดี๋ยวก่อน กินแล้วบ่ บ่แม่นน้ำดอกไม้พี่น้องแต่ว่าเป็น เขาบ่รู้จักชื่อมันอีกกันแหละเนาะ แต่ว่ามันหอม หอม หอมนะพี่น้อง อ่ะสิปอกมะละกอบาดนี้ ปอกมะละกอ ปอกใส่ตู้เย็นเย็นๆกินนะพี่น้องเนาะ กินผลไม้ดี เดี๋ยวปอกกันนะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องปอกเสร็จสับเรียบร้อย มือกันละเลอะ <laughs> ปอกแล้วมือเลอะใส่มือหยิบเลยนะคะพี่น้องเนาะ <laughs> ใส่มือหยิบกินก่อนสิไปล้างนะคะ แซ่บพี่น้องค่ะบักม่วงโอ้ยบักม่วงวะ มะละกอฮอลแลนด์บักฮุงฮอลแลนด์นะพี่น้องแซ่บ ฮอลแลนด์แซ่บพี่น้องจ้า อร่อยอร่อยพี่น้อง เดี๋ยวไปล้างมือก่อนอีกคำหนึ่ง คลิปนี้ก็สิได้ลาพาจากกันไปแล้วนะพี่น้อง บ่ได้เห็นหน้านะพี่น้องหน้ายังแบบ หน้าบ่งามบ่ไง <laughs> หน้าบ่งาม หน้าเพิ่งตื่นเนาะค่ะพี่น้องตื่นละ แปรงฟันอีหยังแล้วเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะพี่น้องแต่ว่าหน้าแบบ อยากยุ่งๆยองๆจักหน่อยเนาะ คลิปนี้ก็สิได้จากกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อค่ะไปแล้วค่ะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ